หนี้สินเยอะไหมป้า
เยอะค่ะ <laughs> คิดว่าจะปลูกไม้นี่แหละปลดหนี้
ก็คิด
<laughs>
ปลูกไม้ยืนต้นไว้ผมถามว่าไม้แต่ละชนิดก็มีคุณค่าและมีประโยชน์ในตัวมันเองไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ปลูกไปแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างมูลค่าในอนาคตได้ถามว่ามันเป็นเงินออมไหมมันเป็นเงินออมป้าวันนี้ป้าดูแลต้นไม้แต่วันหน้าต้นไม้จะดูแลป้าแทนนะครับสวัสดีครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็ยังอยู่กับลูกค้าของตัวแทนของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือคุณพี่สุนทรเนาะวันนี้ผมอยู่นะครับที่ตำบลขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเคยนะครับก็ได้เยี่ยมลูกค้าที่ซื้อต้นไม้จากตัวแทนของเรานะครับหากใครสนใจก็สามารถโทรประสานกับพี่สุนทรได้นะครับวันนี้ผมอยู่กับแปลงของคุณแม่
สุดธารีค่ะ
สุทธาลีนะครับคุณแม่คิดยังไงที่ปลูกไม้ตัวเนี้ยมีปัญหาเรื่องหนี้เรื่องสินไหม
มีค่ะ มี
หนี้สินเยอะไหม
เยอะ
ทำไมอยู่ๆมาปลูกไม้ตัวนี้ไม่กลัวเขามาหลอกเหรอครับ
ไม่ค่ะคุณอยากหมดหนี้ <laughs>
อ๋ออย่าหมดหนี้ก็นะครับอยากให้คุณยายพูดหน่อยครับดูแลยากไหมไม้นี่
ก็ยากนะที่ดูแล
ครับเพราะว่าก็มีบางต้นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของการปลูกไม้ที่มีต้นหนึ่งที่มันสมบูรณ์ต้นหนึ่งที่อาจจะโตช้าไม่เท่ากันเนาะแล้วก็การตัดไม้นะครับในอนาคตคือไม้ต้นไหนที่ได้ขนาดก่อนเราก็ตัดไปก่อนเนาะครับคุณยายนะครับแต่ถ้าต้นไหนที่ยังไม่ได้ขนาดเราก็ดูแลพยายามให้มันได้ขนาดการที่บริษัทแล้วก็ตัวแทนออกมาติดตามต้นไม้เนี่ยเพื่อจะได้นำข้อมูลไปวางแผนนะครับว่าส่วนไหนมันโตได้ขนาดไหนละนะครับส่วนนี้โตได้ขนาดเท่านี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่านี้แต่ละส่วนมันมีการเจริญเติบโตต่างกันนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของดินสภาพของอากาศเนาะแล้วก็การดูแลมันต่างกันนะครับเพราะบริษัทก็จะได้นำข้อมูลตัวนี้นะครับไปทำการวิเคราะห์ทุกๆปีเพราะจะได้ทำการวางแผนในเรื่องของการตัดไม้การรับซื้อไม้ในอนาคตนะครับมันจะมีการวางแผนไปในทิศทางไหนนะครับส่วนเรื่องของการตลาดคุณป้าไม่ต้องห่วงนะครับ
แม่น จ้ะ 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 ค่ะ
ทางบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เรามีตลาดให้อยู่แล้วชัดเจนแล้วก็ทางเราก็รับซื้อกับ ลูกค้านะครับที่ซื้อ9,000จากบริษัทไปแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือการปลูกไม้นะครับให้ศึกษาข้อกฎหมายให้มันดีนะคุณยายเนาะผมเรียก คุณป้าดีกว่านะครับ
เออ
ให้คุณป้าศึกษาข้อกฎหมายให้ดีถ้าไม่เข้าใจข้อกฎหมายตัวไหนก็สามารถถามพี่สุนทรได้นะครับหรือโทรสอบถามบริษัทก็ได้นะครับเพราะว่า
ก็สิคิดต่อใต้ถอนแล้วให้เพิ่น
ไม้
นี่ให้นะให้
ให้เพราะว่าท่านก็จะอยู่ใกล้และดูแลนะครับถ้าไม้ได้ขนาดก็กิ้งก้างโทรหาพี่สุนทรได้เลยนะครับพี่สุนทรก็จะประสานให้ส่วนเมื่อต้นไม้ปลูกไปแล้วครบ3ปีตรงนี้ตั้งแต่ปีที่3ขึ้นไป
จ้ะ
นะครับเราก็จะเริ่มขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับก็จะมีเอกสารดำเนินการให้ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรหรอกนะครับบริษัทเราก็ดูแลแล้วก็ ดำเนินการอำนวยความสะดวกให้กับทุกแปลงนะครับทั้งประเทศที่เอาไม้ไปแล้วไปปลูกนะครับหลายๆคนก็ถามว่าจะไม่หลอกขายกล้าพันธุ์เหรอนะครับจะไม่เหมือนไม้ตระกูลเหรอผมบอกไว้ณที่นี้เลยว่าไม้ที่เป็นกลุ่มของไม้พยุงนะครับมันมีราคาและมีตลาดอยู่แล้วเพียงแค่เราจะเล่นพยุงสายพันธุ์ไหนแค่นั้นเองนะครับเพราะพยุงมันก็มีหลากหลายสายพันธุ์แต่ว่าพยุงไทยนะครับมาตรา 7ก็ประกาศแล้วนะครับปลูกได้ตัดได้ในที่ดิน
พยุงไทย
กรรมสิทธิ์
ยายก็ปลูกอยู่นี่อยู่ข้างอยู่เนาะอยู่ข้างบ้านหลังเอ้ยสวน 10กว่าต้นน่ะอันนั้นรูปสิคือจักหน่อยอยู่
ครับ เพราะฉะนั้นพยุงไทยหรือว่าพยุงอะไรก็ปลูกไปเถอะครับแล้วก็ปลูกมันก็มีกฎหมายของมันแต่ละไม้เนาะแต่พยุงไทยเนี่ยปลูกได้ตัดได้ในบนพื้นที่ดินกรรมสิทธิ์ก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายซึ่งเขาก็วางตามระเบียบไว้อยู่นะครับก็ให้ทุกคนเดินตามกรอบข้อกฎหมายแต่ว่าพยุงไทยเนี่ยยังไม่สามารถส่งออกได้ณปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถที่จะส่งออกได้แค่นั้นเองเพียงแค่กฎหมายเนี่ยปลดล็อกเรียบร้อยแล้วแหละนะครับแต่ว่าก็ยัง
จ้ะ จ้ะ
ตัดได้ขายได้ในบ้านเรานะครับแต่ว่ายังไม่สามารถส่งออกได้
แม่น สิได้ขายบ่บูท่าให้ลูกหลานพุ่นล่ะอันนั้นมันโดน
ก็ประมาณ
30 ปี 30 ปี
20 กว่าปี 30 ปีนะครับแต่ไม้พยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดก็คือพยุงสายพันธุ์จีนสายพันธุ์เวียดนามเนี่ยมันแพงอยู่กว่าทุกสายพันธุ์อยู่แล้วครับในบรรดาพยุงทั้งหมดนะครับที่เล่นกันอยู่แต่เพียงแค่ว่าการที่จะเล่นไม้พยุงสายพันธุ์นอกท่านต้องไปซื้อกล้าพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับไม่ใช่ไปซื้อตามตลาดนัด นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับไปซื้อถามเขาก่อนว่า เป็นต้นไม้ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนไว้หรือยังนะครับเพราะว่าผู้ขายก็ต้องทำทะเบียนคุมให้ถูกต้องสมมุติว่าบริษัทขึ้นต้นไม้ไว้100 ต้นนะครับจำหน่ายต้นไม้ไปให้ใครบ้างเนี่ยเราต้องทำทะเบียนคุมและทำรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตัวนี้ก็เป็นห่วงครับเพราะว่ากล้าเถื่อนในนี้ออกมาเยอะแล้วก็คนหลอกขายกล้าพันธุ์ก็มีไหมมีของจริงมีไหมมีครับของเท็จมีไหมมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาแล้วก็ปรึกษาตัวแทนใกล้บ้านนะครับสิ่งสำคัญก็คือตัวแทนเนี่ยแหละจะดูแลท่านนะครับบางทีบริษัทก็จะประสานตัวแทนที่จะอำนวยความสะดวกให้กับเรานะครับหนี้สินเยอะไหมป้า
เยอะค่ะ <laughs> คิดว่าจะปลูกไม้นี่แหละปลดหนี้
แกคิด เพราะ
มีกันทุกคนมีกันทุกคน
นี่เนี่ยมีกันทุกคนนะครับอยู่ที่การบริหารจัดการวันนี้ก็ปลูกไม้ยืนต้นไว้ผมถามว่าไม้แต่ละชนิดก็มีคุณค่าและมีประโยชน์ในตัวมันเองปลูกไม้ทุกชนิดไว้เนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์อย่างแน่นอนและยิ่งถ้าเรามาเล่นไม้ที่มีราคาแพงในท้องตลาดและเล่นให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับในเรื่องของตลาดไม้เนี่ยไม่มีวันล้นตลาดหรอกครับไม้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป
จ้ะ
ถามว่าท่านปลูกไม้ไป10 ปี 12 ปี 13 ปี 14 15 ปีถึง 20 ปีเนี่ยตอนตัดขายตอนไหนมันหมดเลยนะฮะ อย่างเช่นโค่นต้นไม้ข้างหลังเราออกต้นหนึ่ง
หมดเลยปลูกใหม่อีกเดะ
ป้าต้องเริ่มใหม่นะครับชั่วชีวิตคนเราเนี่ยได้ขายไม้สัก2รุ่นก็ถือว่าสุดยอดละนะครับเพราะว่าแต่ก็อยู่ที่การดูแลอยู่ที่แนวคิดนะครับให้กล้าคิดแบบใหม่อย่างน้อยถ้าท่านอยากมีเงินเดือนท่านก็ปลูกพืช แบบพืชผักสวนครัวปลูกพืชที่เป็นรายเดือนที่เก็บเกี่ยวระยะสั้นใช่ไหมฮะ
ปลูกอยู่แล้ว <chuckles> จ้ะ
ได้เงินใช้ในรายปีนะครับถ้าอยากได้เป็นรายวันนะครับหรือเป็นรายสัปดาห์ปลูกยางพาราก็กรีดยางได้แต่ถามว่า
โอ้ยโดนโพดยางเนาะ
โดนไหมฮะ
โดนเห็นลูกเขยเพิ่นปลูกอยู่โพธิ์ชัยโอ้ยซั่วสิได้ขายโดนโดน
โอ้อันนั้นก็8 ปีเหมือนกันนะประมาณ8 ปีกว่าจะได้ขาย ให้คิดไว้ว่าการปลูกไม้ยืนต้นไม้ชนิดไหนก็แล้วแต่ที่ปลูกไปแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะสร้างมูลค่าในอนาคตได้ถามว่ามันเป็นเงินออมไหมมันเป็นเงินออมป้าวันนี้ป้าดูแลต้นไม้แต่วันหน้าต้นไม้จะดูแลป้าแทนนะ
โอ้ยสาธุนั่นล่ะอยากให้ต้นไม้ดูแลนั่นล่ะเดิน
ป้าเดินไม่ได้ป้าอยู่ที่บ้านป้าเหนื่อยแล้วป้าอยู่หรือป้าเดินได้ ป้ามาจับค้ำต้นไม้วันนี้ไม่มีเงินนะครับไม้ได้ขนาดละเลือกต้นไม้ตัดขายก็ได้นะครับอันนั้นมันก็จะทำให้เราได้
ไอ้ถอนไปเอาออกซะแหม
เงินเป็นก้อนนะครับคุณป้าก็ทำการเกษตรแบบผสมผสานเนาะมีทั้งปศุสัตว์ด้วยเลี้ยงวัวนะครับ
จ้ะ
ปลูกต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับไม้พยุงนะครับมีทั้งพยุงไทยมีทั้งพยุงสายพันธุ์นอกแล้วก็ มีทั้งต้นกล้วยนะครับมีการปลูกกล้วย
จ้ะนี่ล่ะพอได้กินกล้วย ใบตองนี่แหละ
ทำสระเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยนะครับพอเพียงไหมฮะ
ก็พอได้กินเจ้าของป่าก็ได้ <chuckles> พอได้กินเพราะบ่ได้ซื้อ
อ๋อครับ ก็ดีอยู่เนาะความรู้สึกดีที่ปลูกไม้ยืนต้นเนาะ
จ้ะ
วันนี้ดีใจไหมฮะที่บริษัทมาเยี่ยม
ดีใจสิคะ <laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยว
ดีใจมากๆ
ทางบริษัทก็จะมาเยี่ยมทุกๆปีนะครับหากมีอะไรที่ข้อสงสัยอะไรก็ให้ประสานพี่สุนทรนะครับพี่สุนทรจะฝากอะไรไว้ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมครับก็ อยากจะฝากท่านเกษตรกรนะครับผมผู้ที่สนใจนะครับผมหรืออาจจะยังไม่สนใจก็ตามก็ลองเปิดใจลองดูนะครับผมก็คือไม้ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่ถือว่าน่าปลูกมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ปลูกนะฮะตอนนี้ก็ปลูกไป นะครับก็หลายร้อยต้นนะครับได้2 ปีกว่าแล้วต้องบอกว่าปลูกง่ายมากนะครับผมปลูกง่ายโตไวแล้วก็ มันมีมูลค่าที่สูงมากนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่ถือว่าเป็น ไม้ที่มีมูลค่าสูงมากนะเพราะน่าปลูกมากๆมีพื้นที่นะครับผม10 ต้น 20 ต้นนะครับปลูกได้เลยจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองนะครับเราปลูกได้ในระยะสั้นนะครับ10 กว่าปีก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้แล้วนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดกล้าพันธุ์ที่ท่านเอาไปปลูกอย่าลืมว่ามันจะต้องมีใบรับรองสายพันธุ์นะครับเพราะพืชตัวนี้มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีใบรับรองสายพันธุ์ถูกต้องนะครับถึงจะสามารถที่จะส่งออกได้ก็อยากฝากเกษตรกรทุกท่านด้วยครับผมครับ
ครับก็ ฝากเบอร์โทรด้วยครับพี่ครับ
ครับผมเบอร์โทรผมครับ 0894221173 ครับผม
ครับเกษตรกรนะครับที่อยู่โซนร้อยเอ็ดสารคามนะครับหรือกาฬสินธุ์ก็แล้วแต่นะครับก็สามารถที่จะประสานพี่สุนทรได้ก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นข้างล่างได้หรือโทรไปยังที่บริษัทโดยตรงก็ได้นะครับบริษัทพร้อมให้ความรู้และคำแนะนำที่อย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับการปลูกไม้ชนิดไหนดีหมดอย่างที่ผมว่าอยู่ที่ท่านจะลงมือหรือเปล่าการปลูกควรใช้แนวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของในหลวงเราก็ได้นะครับมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับปลูกไม้คลุมดินสูงกว่าพื้นดินแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นเพราะฉะนั้นรายได้มันก็จะแตกต่างกันไปแต่ถามว่าเราจะกินอะไรเราก็ต้องมีการวางแผนในการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะนะครับไม่ใช่ว่าปลูกไปแล้ว100 ต้นบริษัทถึงจะไปดูแลไม่ใช่นะครับคุณปลูกไป1ต้น3ต้น4ต้นเขาก็ไปเยี่ยมเพื่อออกไปติดตามต้นไม้แล้วควบคุมจำนวนต้นไม้ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ว่าหากผู้สนใจนะครับการซื้อต้นกล้ากับตัวแทนนะครับหรือว่าให้ตัวแทนดูแลเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำไปจนกว่าไม้ของท่านได้ขนาดและพร้อมตัดขายและส่งออกเดินทางไปกับบริษัทของ
ต้นใดใหญ่ก็ตัดไปก่อนว่าติ
หงมู่ ไทยแลนด์นะครับให้ความมั่นใจได้เลยนะครับว่าเรายินดีที่จะดูแลเกษตรกรไปจนกว่าตัดซื้อขายไม้ที่ได้ขนาดนะครับส่งออกไปยังประเทศจีนแล้วก็เวียดนามต่อไปคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่สุนทรครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณป้ามากครับ